สนับสนุนโดย CDT Mega Sale 2024 มหกรรมลดทั้งตึก 10-14 ธันวาคม ที่ตึก CDT ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย
เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 ที่ศูนย์กล้วยไม้เพื่อการส่งออกสมุทรสาคร สหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัดอำเภอกระทุ่มแบน ได้มีการเปิดงานโครงการแสดงศักยภาพการผลิตกล้วยไม้สมุทรสาคร โดยมีนายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธาน ร่วมด้วยนายสมบัติตันเสถียร ประธานสหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารส่วนท้องถิ่น และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านเข้าร่วมค่ะสำหรับโครงการนี้ได้จัดขึ้นในชื่อ สีสันพันธุ์กล้วยไม้ไทย Colorful Thai Orchid Variety โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ศักยภาพของกล้วยไม้ไทย ส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมกล้วยไม้ในจังหวัดสมุทรสาคร เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ในจังหวัดสมุทรสาคร เพิ่มช่องทางการจำหน่าย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมแหล่งปลูกกล้วยไม้ของสมุทรสาคร และเรียนรู้กระบวนการปลูกกล้วยไม้ที่มีคุณภาพ อีกทั้งเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงศาสตราจารย์ระพีสาคริก ผู้ค้นคว้าและส่งเสริมกล้วยไม้ ทั้งในด้านการปรับปรุงพันธุ์ ขยายพันธุ์ ตลอดจนด้านธุรกิจการส่งออก จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นบิดาแห่งกล้วยไม้ไทยค่ะ ซึ่งภายในงานนั้นจะมีการจัดแสดงกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่มีความสวยงาม และคุณภาพสูง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีก เช่น การอบรม การแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้ และพัฒนาความรู้ความสามารถ ในด้านการผลิตกล้วยไม้ การตลาด เพื่อสร้างความเข้มแข็งของเกษตรกร สมาชิกสหกรณ์อย่างยั่งยืน โดยงานนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 ธันวาคม 2567 ณ สหกรณ์ผู้ประกอบการกล้วยไม้ไทยจำกัด ตำบลหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบนค่ะ